กบนี่หรอ
ครับ นี่ตัวจริงมาแล้วครับ พี่น้อง ตัวจริงเลย
เปลี่ยนหัวหน่อยสิเอา นี่เอาหัวแตกมา
ครับหัวใหญ่ครับนี่เห็นไหม
นี่เอา
ใช้สมัยทีสมัยซอย
นี่เอาหัวแตกมา
สี่สิงร่วมเข้าไปครับ ของไม่ได้ใช้เคมีเลยครับ นี่ใช้อินทรีย์ชีวภาพ
เออนี่นี่นี่
เห็นไหมครับ พี่น้องนี่
ต้น
เห็นไหมครับ
อย่าเพิ่งนะ
นี่ครับคุยเห็นชัดๆเลยนี่ สี่สิงของเรามันเป็นยังไงครับ พี่น้อง นี่ ชาวฮิปปี้ดูเลยนะนี่ นี่ถ้าไม่ใช้รีบใช้ซะ
หนึ่งสอง
สวัสดีครับ วันนี้เราเรามาขุดมันแครอทนะครับ อ่านะครับ นี่คือมันที่เราขุดแล้วหัวใหญ่มาก แล้วก็ไม่มีแมงแมลงเลยนะครับ ดูดูความใหญ่ของหัวนะครับ ผลลัพธ์จากสี่สิงห์นะครับ ตัวนี้ตัวเบอร์สองแพนตี้นะครับซูเปอร์แพนตี้นะครับ เราอยู่ที่ไร่พี่ประวุฒิพี่ต้นนะครับ อยู่ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับ ผลลัพธ์ชัดเจนนะครับ ใครสนใจสี่สิงห์ของเราไปใช้มันเทศนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็สามารถเพิ่มผลผลิตได้จริงนะครับ วันนี้เราจะมาขุดให้ดูเลยนะครับ
เกษตรกรมือใหม่
นี่ครับ เนี่ยครับ
กำลังโชว์
ใหญ่มากครับ ขุดให้ดูครับ
มาเรียนรู้เกษตรกรมือใหม่กำลังเรียนรู้
ความใหญ่ครับความใหญ่ของเขาครับ
ใหญ่จริงๆ
อันนี้คือมามามาทำให้ดูเลยนะครับ ว่าเออขุดให้ดูว่าความใหญ่ของเขาใหญ่ขนาดไหนนะครับ ดูดิ ชัดเจนเลยนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ คุณต้นคุณประวุฒินะครับที่มาให้ความรู้กับเรานะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ ครับ
เราจะได้ไปบอกต่อนะครับ
ครับ ยินดีครับยินดี
สิงโตเหยียบเพชรนะครับ
อ่ะเตรียมถุง
นี่ยินดี
สิงโตเหยียบ
เลย
ครับยินดีครับ
เพชรของแท้นะครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้จริงนะครับ สุดยอดจริงๆครับ นี่ นี่ เยี่ยม
เดี๋ยวดูยอดที่มันจะไปต่อได้ยอดมันก็สวยแล้ว
อ่า
สุดยอด
อ่ายอดมันได้
พี่เอาปะ
อ่ะนี่ถ่ายตรงนี้แหละ คุกไม่ได้ เดี๋ยวจะไปราชการอยู่
เออใช่
ใช่ใช่เขาจะไปแกจะไปราชการ
เอาเอาพอเอาไปให้เอาจะขุดเอาให้กินก่อน
จะไปเขตอยู่
แกต้องไปเขตอยู่
นะเอามีดมา
โอ้โห มันหัวใหญ่จริงๆเนาะ
ยอม ยอม
สุดยอดเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ย คุณสนใจเลยเนี่ย
คุณ
เตรียมดินไว้แล้ว
มองเห็น มองเห็น แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสมัยซอยกับสมัยทีใช่ไหมครับ
ใช่ ขาดไม่ได้เลย
เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยทางที่ลงหัวนะครับ
ใช่
อันนี้คือผมสามารถ confirm ได้จริงๆนะครับ ว่าสมัยซอยกับสมัยทีมีผลกับมันเทศจริงๆ ปุ๋ยทางดินต้องสมัยซอยกับสมัยที แต่ถ้าเป็นปุ๋ยทางใบนะครับ แนะนำสี่สิงห์
ใช่สี่สิงสิงโต
สิงโตเหยียบเพชรนะครับ ปุ๋ยทางใบจะช่วยให้อ่าเสริมเสริมเรื่องอ่าหัวมัน นะครับ แล้วก็ป้องกันแมลงแล้วก็เพิ่มน้ำหนักความหวานนะครับ ผลผลิตเราจะได้เยอะมากขึ้นนะครับ
แน่นใช่
อันนี้คือ confirm จากจาก นัก เผยแพร่
นะ เป็นนักวิชาการแล้วก็ว่าไป
นัก นักนักเป็นผู้เชี่ยวชาญของ
นักวิชาการ
ใช่
สิงโตเหยียบเพชรนะครับ มา confirm จริงๆว่า
ใช่
สามารถใช้กับมันเทศได้จริงๆนะครับ สวนนี้อยู่ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับ ใครสนใจข้อมูล ใครสนใจปุ๋ยสมัยซอยสมัยทีนะครับ แนะนำเลยนะครับ สวนพี่ประวุฒิสวนคุณต้นนะครับ ติดต่อผ่าน ทางไลฟ์หรือว่าทาง
YouTube ก็ได้
ตะกร้าหรือว่าทาง YouTube ทางของพี่ประวุฒิหรือว่าคุณต้นได้เลยนะครับ
อ่า อ่า
ผม confirm ครับผม เจ๋งแต่ก่อนพูดไม่เป็นนะขี้อายขี้อาย
มีเล็กมั่งใหญ่มั่งธรรมดา